สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Hot Topic กับผมจอมเพชรประดับครับปรากฏการณ์จอดำที่เกิดขึ้นในช่วงของการถ่ายทอดสดฟุตบอลยูโร สองพันสิบสอง นั้นนะครับทางกสทช.เองก็แก้ปัญหาโดยการที่มีการออกระเบียบว่าด้วยหลักการ must carry นะครับซึ่งก็จะทำให้สิทธิของประชาชนทุกคนนั้นสามารถที่จะดูทีวีได้ในทุกฟรีทีวีได้ในทุกรูปแบบนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็คาดการณ์กันว่าน่าจะแก้ปัญหาได้แต่หลังจากนั้นเมื่อมีการแข่งขันโอลิมปิก สองพันสิบสอง เกิดขึ้นนะครับปรากฏการณ์จอดำก็เกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งนั่นหมายถึงว่าสังคมไทยยังคงมีความเข้าใจที่ขัดแย้งกันอยู่นะครับระหว่างเรื่องของลิขสิทธิ์รวมทั้งเรื่องของสิทธิของผู้บริโภคนะครับซึ่งทางเรื่องนี้นั้นกรมทรัพย์สินทางปัญญาเองก็ได้มีความพยายามในการที่จะชี้แจงทำความเข้าใจถึงความสำคัญของเรื่องลิขสิทธิ์รวมทั้งสิทธิของผู้บริโภคนั้นควรจะมีขอบเขตแค่ไหนอย่างไรนะครับรายการ Hot Topic วันนี้จะพูดคุยกับอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญานะครับคุณปัจฉิมาธนสันติสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากที่ร่วมรายการฮะ
ค่ะ
พอจะวิเคราะห์ออกไหมครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยถ้าจะว่าไปแล้วเวลามีการถ่ายทอดสดกีฬานัดสำคัญสำคัญ เราก็ดูกันได้ไม่มีไม่มีจอดำแต่ณวันนี้เกิดอะไรขึ้นจอดำมักจะเกิดขึ้นบ่อย
ดิฉันว่าเป็นเพราะปัจจุบันนี้เองอะเทคโนโลยีมันพัฒนามากขึ้น
อืม
นะคะ แล้วก็จากคนที่อยู่ตามบ้านทั้งหลายอยู่ยกอย่างบ้านดิฉันแล้วกัน
ครับ
นะคะ เมื่อก่อนเราอาจจะใช้เพียงแค่เสาก้างปลาธรรมดา แล้วก็ดู สามห้าเจ็ดเก้า ที่ในระบบอนาล็อกได้หมด
ครับ
ใช่ไหมคะ แต่พอมาปัจจุบันนี้เองเนี่ยดิฉันก็เห็นว่าเออเราไปเป็นสมาชิก True
อืม
เพื่อจะได้ดูแบบอ่า
มีทั้งจานมีทั้งกล่อง
ใช่ค่ะ ก็คือของที่บ้านเป็นกล่องอะค่ะ
เยอะไปหมด อ่า
เราก็จะสามารถจะได้ดูในลักษณะที่เป็นอาจจะดูรายการที่เป็นของ ซี เอ็น เอ็นรายการที่มันเป็นของทั่วโลกมากขึ้นอย่างนี้เพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้เองเนี่ยฟรีทีวีเนี่ยก็เลยจะเป็นช่องที่จะมาผ่านในระบบของของของกล่องขึ้นมานะคะ
ครับ อืมของพวกกล่องทั้งหลาย
ซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยดิฉันก็เลยมองว่าตรงนี้อาจจะเป็นจุดจุดหนึ่งที่เข้ามาเป็นในลักษณะที่เป็นเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นมาหรืออาจจะเป็นเคเบิลหรือ
ครับ
satellite ของใครก็แล้วแต่ในส่วนนี้ในตรงนี้เองเลยทำให้พวกที่ดูพวกที่อยู่ตามบ้านมีทีวีอยู่เนี่ยนะคะก็ต้องไปขนขวายหาตัวหนวดกุ้งมาตั้งเพื่อจะเสียบแจ็คเข้าไปข้างหลังเพื่อให้ดูหนวดกุ้งได้ดูดูข่าวฟรีทีวีได้เลยค่ะ
อืม อ่า อ่า ฟรีทีวีได้ดูดูไอ้ถ่ายทอดสดนั้นได้ครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าแสดงว่าเมื่อก่อนเนี่ยการจัดการเรื่องของลิขสิทธิ์เพราะว่ายังไงก็ตามไอ้การถ่ายทอดกีฬานัดสำคัญสำคัญฟรีทีวีหรือช่องต่างๆที่เอามาให้เราดูเขาก็ซื้อลิขสิทธิ์มาอยู่ดีแสดงว่าการจัดการตรงนั้นมันมันดีกว่าปัจจุบันเหรอฮะหรือยังไง
ใช่ค่ะ ไม่ค่ะ คือดิฉันมองว่าการจัดการเนี่ยเรื่องลิขสิทธิ์เนี่ยเท่าเดิม คือจะมีการทำสัญญาการขออนุญาตสิทธิ์ขอบเขตแค่ไหนแค่ไหนใช่ไหมคะแต่บังเอิญสมัยก่อนเนี่ยเรายังใช้ในระบบที่เป็นอนาล็อกกันเยอะ
ครับ อ๋อ ครับ
เท่านั้นเองเรายังไม่ได้เข้ามาสู่ในระบบของดิจิตอลเหมือนเที่ยงทุกวันนี้เพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้เองเนี่ยเราคงต้องมาดูว่าการที่จะมีกล่องหรือว่ามีจานอะไรเพิ่มเนี่ยนะคะคงต้องคุยซึ่งกสทช.เขาก็พยายามตรงนี้นะคะโดยการที่ออกประกาศมาค่ะ
อืม อืม ครับ อืม ทางกรมทรัพย์สินทางปัญญามองประกาศของกสทชเรื่อง must carry เนี่ยอย่างไรฮะเป็นเป็นเรื่องที่ถูกต้องแค่ไหนอย่างไรหรือมีกระทบต่อเรื่องของลิขสิทธิ์ไหมฮะ
ค่ะต้องเรียนว่าในส่วนของตัว Must Carry ที่เป็นประกาศฉบับนี้ออกมาเนี่ยก่อนที่จะมีการประกาศเขาได้มีการทำระดมความคิดเห็นก่อน
อืม
กรมก็ได้ทำหนังสือติงเข้าไปว่าให้คำนึงถึงเรื่องกฎหมายลิขสิทธิ์ด้วย
ครับ
นะคะซึ่งเขาก็ได้เพิ่มในข้อเจ็ดขึ้นมานะคะซึ่งหมายว่าถ้าเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะต้องประกาศฉบับนี้อยู่ภายใต้กฎหมายที่เกี่ยวข้อง
ครับ
เราก็มองว่าในส่วนตรงนี้ครอบคลุมถึงกฎหมายลิขสิทธิ์ด้วยเพราะกฎหมายลิขสิทธิ์เนี่ยเกี่ยวข้องกับในเรื่องของงานลิขสิทธิ์ที่ปรากฏอยู่
อืม ครับ
ซึ่งถ้าหากถ้าเราพูดถึงงานลิขสิทธิ์ทั่วๆไปอาจจะเป็นลักษณะที่เป็นลิขสิทธิ์ภาพยนตร์
อืม
นะคะลิขสิทธิ์ในตัวเพลงเราจะมาเกี่ยวในในระบบนี้ทั้งสิ้น
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญในเรื่องของทีวีก็คือลิขสิทธิ์ในงานหรือวิทยุก็ตามคือลิขสิทธิ์ในการแพร่เสียงแพร่ภาพ อย่างเช่นการเตะฟุตบอล ฟุตบอลกีฬาหรือกีฬาแต่มวยกำลังต่อยอยู่เนี่ยบนแผ่นผ้าใบเนี่ยพวกนั้นเนี่ยไม่เป็นงานลิขสิทธิ์
อืม
นะคะคือกีฬาไม่เป็นงานลิขสิทธิ์แต่เมื่อไหร่ที่เอากล้องขึ้นมาถ่ายแล้วก็มีการถ่ายทอดออกมาตรงนี้เป็นงานลิขสิทธิ์มันสำคัญว่าใครเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ตรงนี้
อ๋อครับ แล้ว อ๋อ ใช่ครับ
อย่างเช่นคราวนี้โอลิมปิกก็คือ
อืม
ไอ โอ ซี
คือเขาจัดกันเขาจัดกันยังไงก็ตามถ้าไม่ถ่ายทอดสดก็ไม่มีลิขสิทธิ์ถูกไหม
นะคะ ก็ถ้าไม่ถ่ายเข้าคือคือถ้ามวยต่อยถ้าไม่ได้ถ่ายทอดก็ไม่มีลิขสิทธิ์
ก็คือไม่ถ่ายทอด อ่า ถ่ายกันในมุมไหนตรงไหนก็เรื่องของเขาก็ทำได้หมายถึงว่าเขาเขาจัดกันตรงไหนก็ได้
ค่ะ ไม่ค่ะคือคืออย่างนั้นเขาจะถ่ายเก็บไว้เป็นหนังเป็นอะไรอันนั้นถ้าถ่ายเมื่อไหร่ก็คือเป็นลิขสิทธิ์ทันที
อ่าอ๋อ อ่าใช่ใช่ครับ
นะคะแต่ว่าขึ้นอยู่ว่าลิขสิทธิ์นี้เขาจะถ่ายเก็บไว้เป็นเป็นอาจจะเป็นสารคดีของเขา
อ่า
หรือว่าถ่ายมาเป็นต่อมาออกทีวีช่องอื่นอย่างเงี้ยค่ะเขาเรียกเป็นงานแพร่เสียงแพร่ภาพ
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นงานลิขสิทธิ์เพราะในส่วนตรงนี้เองเนี่ยจึงเป็นที่ไปที่มาว่าทำไมถึงเรื่องลิขสิทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม ใช่ครับ
แล้วต้องอย่าลืมว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันก้าวไกลไปรวดเร็ว
อืม ครับ
ถามว่าในส่วนตรงนี้เองเนี่ยกฎหมายลิขสิทธิ์ฉันเชื่อว่ากฎหมายลิขสิทธิ์ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดและรวมทั้งก่อนหน้านั้นจนไปถึงสองสี่เจ็ดสี่เนี่ยก็พูดถึงเรื่องของการอนุญาตสิทธิ์ทั้งสิ้น
อืม
เพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้เองฉันมองว่าในแง่ของกฎหมายลิขสิทธิ์เนี่ยตัวกฎหมายเองเนี่ยไม่มีปัญหาในส่วนตรงนี้นะคะ
ครับ อ่าฮะ
แต่ว่าถ้ามองถึงในแง่ถึงว่าในตัวของระบบเนื่องจากเทคโนโลยีมันเปลี่ยน
อ่าครับ
พอกสทชเขาก็ออกประกาศขึ้นมาใช่ไหมครับประกาศอย่างที่บอกก็ประกาศฉบับนี้เองกรมได้ทักท้วงเข้าไป
ครับ
แล้วเขาก็ได้เพิ่มให้แล้วในข้อเจ็ดนะคะ
อืม
ซึ่งแต่ว่าในส่วนที่จะไปเกี่ยว
ข้อเจ็ดที่เขาเพิ่มคือ
ก็คือเรื่องกฎหมายให้ให้ประกาศฉบับนี้อยู่ภายใต้กฎหมายที่เกี่ยวข้อง
อ๋อคือสามารถที่จะแพร่ภาพไปได้ตามฟรีทีวีได้
นะคะ แต่ว่ายังแต่แต่ไงต้องคำนึงถึง
กฎหมายที่เกี่ยวข้องอื่นๆด้วย
กฎหมายที่เกี่ยวข้องตรงนี้ก็คือจะเป็นลิขสิทธิ์เข้ามาเกี่ยวด้วย
กฎหมายลิขสิทธิ์ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ทันที
ใช่ค่ะนะคะ
อ่า
ทีนี้ก็มาดูต่อว่าถ้าถามว่าในส่วนของตัวประกาศฉบับนี้เองเนี่ยมีอยู่สองข้อ
ครับ
ที่จะเกี่ยวข้องข้อที่สี่จะเกี่ยวกับบรรดาฟรีทีวีทั้งหลายนะคะข้อที่หกจะเกี่ยวกับคือฟรีทีวีทั้งหลายเนี่ยคุณจะต้องให้เผยแพร่ภาพตามผังรายการเนี่ยอย่างต่อเนื่อง
อืม
นะคะข้อที่หกก็คือบรรดาเออไม่ว่าจะเป็นเคเบิลหรือ satellite อะไรก็แล้วแต่นะคะที่จะมาซิกมีสมาชิกมีสมาชิกตรงนี้เนี่ย
อืม
ก็ต้องเรียกว่าจะต้องมีระบบของการที่จะต้องนำภาพเหล่านั้นเนี่ยมาเผยแพร่อย่างต่อเนื่องมาเผยแพร่ด้วย
อืม ก็แสดงว่าทั้งในข้อสี่และข้อหกเนี่ยก็คือเผยแพร่ได้ได้เลยใช่ไหม
นะคะ คือข้อสี่เนี่ยบอกว่า
ฟรีทีวี
ฟรีทีวีมีหน้าที่ส่ง
ส่ง
นะคะข้อหกนะคะเคเบิลหรือ satellite เนี่ยมีหน้าที่เผยแพร่
ครับ
เป็นหน้าที่เลยนะคะ
อืม
ซึ่งดิฉันก็ไปทราบว่าในส่วนตรงนี้เองมันก็มีกติกาที่เกี่ยวกับในกฎกฎใน
อืม มันก็จะขัดแย้งกับไอ้ข้อสุดท้ายถูกไหมฮะ
ไม่ค่ะมันก็จะไปโยงหาข้อสุดท้ายไงแหละฮะว่ามันต้องปฏิบัติตามกฎหมายลิขสิทธิ์
ว่า อ่า
กฎหมายลิขสิทธิ์เขาก็บอกชัดว่าการที่เจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะอนุญาตให้บุคคลอื่นใช้สิทธิ์ยังไงก็ได้จะมีจำกัดระยะเวลาหรือไม่มีจำกัดระยะเวลาก็ได้งั้นในส่วนตรงนี้ค่ะฉันอยากจะเรียนว่าสิทธิ์ที่รับกันมาเนี่ยได้แค่ไหนขึ้นอยู่กับสัญญา นะคะแต่สัญญาเหล่านี้เองเนื่องจากมันในสัญญาจะมีเรื่องเงินเรื่องทองเลยเข้ามาเกี่ยวด้วยเขาก็ถือสัญญาว่าอย่างนี้เป็นความลับทางการค้าของเขา
อืม ครับ อืมอืม
นะคะซึ่งในส่วนนี้เองเนี่ยฉันมองว่า อย่างยกอย่างเช่น ทีวีพูล
ครับ
ได้ไปรับสิทธิ์มานะคะในครั้งนี้ในในส่วนของ โอลิมปิกเองเนี่ย
อ่าครับ
นะคะก็ได้อีกสาม ห้า เจ็ด เก้าใช่ไหมกรมประชาสัมพันธ์
อืม อืม
แล้วก็ ในส่วนที่ในส่วนของ True เองเนี่ยก็ไปได้ในที่จะถ่ายในช่อง อี เอส พี เอ็น
อืม
อย่างนี้เป็นต้นนั่นคือนั่นคือ ก็คือตอนนี้มันก็เลยกลายว่าจอเนี่ยจะมาเป็นสีไม่ใช่จอดำจอสีน้ำเงิน
อ่าครับ
ใช่ไหมคะจอสีน้ำเงินจะอยู่ตอนที่อย่างเช่นยกอย่างถ้าใครถือกล่อง True ก็จะจอสีน้ำเงินช่วงนั้น
อ่า อ่าครับ
แต่ถ้าคุณเปิดใน อี เอส พี เอ็น คุณก็จะได้ดู
ถ้า ถ้าอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ
ถือว่าผู้บริโภคถูกละเมิดสิทธิ์ไหมครับเพราะว่าเขาเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงฟรีทีวีไม่ว่าเขาจะซื้อกล่องประเภทไหนก็ตามถูกไหมแต่ว่าสิทธิในการเข้าถึงไอ้บริการสาธารณะแบบนี้มันก็ยังมีอยู่แสดงว่าผู้บริโภคก็ถูกละเมิดสิทธินี้ถ้าถ้ามองในแง่ของผู้บริโภค
คือคือถ้ามองมองในแง่ของผู้บริโภคเองนะคะถ้าถามว่าถูกละเมิดสิทธิ์ไหมในส่วนนี้นะคะขณะนี้เองยกอย่างเช่นของ
ครับ
True True เขาชดเชยโดยที่ไปดูในช่องของ
ครับ
อีเอส พี เอ็น
อืม
นะคะเขามีสิ่งที่ชดเชยให้แล้ว
อืม แต่ถ้าเกิดผมไม่มีแพ็กเกจ
ก็เพียงแต่เปลี่ยนช่องไปดูเท่านั้นเอง
ถ้าเกิดว่าไม่มีแพ็กเกจของ อี เอส พี เอ็น อันนี้ก็สิทธิ์นั้นก็ไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมหรือต้องไปซื้อมาใหม่
ความจริงดิฉันเรียนความจริงประกาศฉบับนี้เนี่ยนะคะบังเอิญที่มันเป็นช่วงกระชั้นระหว่างที่มันเป็น
หรือยังไง ครับ
บอลยูโร
ครับ
แล้วมาต่อด้วยโอลิมปิก
โอลิมปิก
ถ้าประกาศฉบับนี้ออกมาแล้วมีผลอีกสมมติอีกสักปีข้างหน้าจะคืออีกข้างหน้าอีกปีข้างหน้าอย่างเช่นเช่นที่บอลโลกไม่มีปัญหานี้หรอกเพราะทุกคนอ่านประกาศนี้เสร็จทุกคนจะต้องปฏิบัติตามประกาศ
ครับ ครับ
อาจจะเริ่มจากทุกๆเครือข่ายที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยมาลงมาร่วมลงขันกัน
อืม อืม ครับ
แล้วก็ซื้อลิขสิทธิ์กันมาเลย
อ่า
ให้มันครอบคลุมอย่างเงี้ย
ใช่
ปัญหานี้ไม่มี
ครับ
นะคะฉันมองว่าพระประกาศนี้ทำอย่างเงี้ยปัญหานี้จะไม่มี
อ่า
นะคะแต่ถ้ามามองในแง่ถึงณวันนี้เองเนี่ยปัญหามันมี
ครับ อืมครับ
ปัญหามันมีเพราะสัญญาเนี่ยคนที่ได้สัญญามาแต่เพียง สัญญาเนี่ยระบุเพียงแค่ไหนขอบเขตแค่ไหนเนี่ย
ครับ
ตรงนี้ค่ะพอเกิดถ้าเกิดปัญหาขึ้นเนี่ยถ้า ไอ โอ ซี
อืม
เข้ามาฟ้องถึงเจ้าของลิขสิทธิ์โดยที่คนนี้ไม่มีสิทธิ์ในการเผยแพร่เนี่ย
ครับ กรรมการโอลิมปิกสากลเนี่ยนะฮะครับ
ใช่เขาก็จะมีปัญหาว่าเออตรงนี้เนี่ย คนที่ถูกฟ้องเราเป็นคนจ่าย
แต่ว่ากสทช.ก็บอกแล้วว่าฟรีทีวีทุกช่องคุณจะต้องเผยแพร่เพราะเป็นหน้าที่ของการที่ให้ประชาชนได้เข้าถึงสื่อตรงนี้
ค่ะ ฮะ
อันนั้นตกลง
หมายถึงว่าจะต้องไม่บล็อกสัญญาณนะคะต้องไม่บล็อกสัญญาณที่เพื่อจะให้ไปแบบไปดึงดึงดึงสัญญาณลงมาได้
อ่าต้องไม่บล็อกสัญญาณ ครับ ครับ
อย่างนี้เฉพาะในเฉพาะในเขตประเทศไทยเพื่อดึงสัญญาณลงมาได้ขณะที่ดึงสัญญาณลงมาเนี่ย
อืม
มันอาจจะเข้าในระบบที่เป็น retransmit
อืมครับ
นะคะหรือว่าในลักษณะที่ที่ที่อย่างเช่นพอดึงมาแล้วเนี่ยต้องมีการมาแปลงสัญญาณ ตรงนี้มันเป็น
อืม
retransmit retransmit มันเข้าข่ายทำซ้ำตามกฎหมายลิขสิทธิ์
ซ้ำๆใช่
ค่ะ
ทีนี้มันก็จะเข้าสู่เรื่องของการเรื่องละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราจะพักสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาให้ท่านอธิบดีได้อธิบายนะครับว่าลักษณะของการที่จะเข้าข่ายการละเมิดลิขสิทธิ์ในเรื่องของการถ่ายทอดกีฬาหรือว่ารายการทางโทรทัศน์นั้นจะมีรูปแบบไหนอย่างไรและหาทางที่จะแก้ปัญหานี้หรือป้องกันเรื่องนี้อย่างไรพักสักครู่ครับช่วงหน้าคุยกันต่อ แขกรับเชิญในรายการ Hot Topic วันนี้นะครับพูดคุยกับคุณปัชชิมาธนสันตินะครับอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญาพูดถึงเรื่องของปรากฏการณ์จอดำที่เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับในการถ่ายทอดสดโอลิมปิก สองพันสิบสอง หลังจากที่ฟุตบอลยูโรก็มีปัญหาเรื่องนี้เหมือนกันนะครับจะหาทางออกอย่างไรระหว่างเรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์รวมทั้งสิทธิของผู้บริโภคที่จะสามารถดูการถ่ายทอดสดในลักษณะนี้ได้อย่างครอบคลุมและทั่วถึง ลักษณะของรายการ กีฬาหรือว่าการที่จะมีการซื้อลิขสิทธิ์จากการถ่ายทอดสดกีฬาประเภทต่างๆหรือรายการอื่นๆที่เราซื้อมาจากต่างประเทศเนี่ย มันถ้าคนซื้อมาแล้วนะฮะคนที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ออกมาถ่ายทอดต่อหรือหรือทำอะไรยังไงครับที่จะมันเป็นลักษณะของการเข้าข่ายของการละเมิดลิขสิทธิ์
ค่ะ ต้องเรียนว่าอย่างนี้นะคะว่าเจ้าของลิขสิทธิ์พูดถึงบอล บอลยูโรแล้วกันเหมือนตัวอย่างง่ายนะอย่างเช่นบอลยูโรที่ผ่านมา
บอลยูโรก่อนครับ
คนเจ้าของลิขสิทธิ์คือยูฟ่า เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์อยู่ที่ต่างประเทศ
ครับ อ่าครับ
นะคะก็อนุญาตสิทธิ์ให้กับบริษัทแกรมนั้นครั้งนั้นเป็นแกรมมี่
อ่าครับ
ก็จะมีสัญญาต่อกันระหว่างยูฟ่ากับแกรมมี่ว่าสัญญาว่ายังไงให้สิทธิ์มาแค่ไหนนะคะแล้วแกรมมี่เนี่ยก็ต้องปฏิบัติตามสัญญานั้นโดยหลักการต้องเป็นอย่างนั้นนะคะ
อืม ครับ ครับ
ทีนี้เนี่ยถ้าถามว่าตรงไหนคือละเมิดลิขสิทธิ์
อืม
นะคะหรืออย่างเช่นครั้งนี้เองเนี่ย ไอ โอ ซี เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์
ไอ โอ ซี คณะกรรมการโอลิมปิกสากลเนี่ยฮะ
นะคะใช่ค่ะให้ เอ บี ยู ที่อยู่ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเป็นคนอนุญาตสิทธิ์ต่อ
อ่าเป็น ครับ
นะคะให้กับ ที วี พู
อ่าฮะ
ที วี พู ทำสัญญามาแค่ไหน ที วี พู ก็ต้องทำเท่านั้นเพราะ ที วี พู มีหนังสือแจ้งมาที่กรม
อ่า
ว่าตัวเองเนี่ยนะคะได้สิทธิ์ในการที่เผยแพร่ช่องฟรีทีวีช่องไหนบ้างนะคะแล้วก็ได้บอกว่าในส่วนตรงนี้เองเนี่ยนะคะแล้วก็ยังได้สิทธิ์ในการเผยแพร่ทางวิทยุ
อ่า อ๋อ ครับ
นะคะในส่วนของเคเบิลกับ satellite เนี่ยไม่ได้สิทธิ์มาอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
อ่า ครับแสดงว่าในฟรีทีวีเนี่ยทางทางที่ได้อะไรนะฮะของภาคพื้นแปซิฟิกที่ได้ลิขสิทธิ์อาร์
ค่ะเอบี ยู
เอ บี ยูเนี่ยก็สามารถที่จะถ่ายทอดฟรีทีวีได้ทุกช่องเลยสิ
ค่ะ ก็สามห้าเจ็ดเก้าไงฮะแล้วก็ประชาสัมพันธ์เขามีสัญญาต่างหากเพราะเขาเป็นสมาชิกกัน
สามห้าเจ็ดเก้า อ่า
นั้นในส่วนตรงนี้อยากจะเรียนว่าในกรณีอย่างนี้เองเนี่ยนะคะคนที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์คือ ไอ โอ ซีที่อยู่ที่ต่างประเทศ
ครับ ฮะ
ทุกคนแต่ละช่องมานั่นคือผู้รับอนุญาตสิทธิ์ให้มาดำเนินการทั้งสิ้น
ครับ
ไม่ใช่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เลย
ใช่ฮะ
งั้นการเจรจาใดๆเรื่องสิทธิเนี่ยเวลาจะคุยต้องคุยกับเจ้าของลิขสิทธิ์นั่นย่อมหมายถึงว่าคนที่จะมีอำนาจในการฟ้องร้องดำเนินคดีก็คือเจ้าของลิขสิทธิ์ตรงนั้น
อืม อืมครับ
นะคะซึ่งในนี้พูดถึงในแง่ของกฎหมายลิขสิทธิ์
โอไอซี
ไอโอซีค่ะ
อ่าอย่างกรณีของเอ่อเอ่อโอลิมปิกก็คือ
ใช่ค่ะ
ไอ โอ ซี เอ่อ โอไอซีโอ
เขาก็คือ
ไอ ซี
ไอ โอ ซี ค่ะ International นะคะ
อ่า
Olympic Committee
อ๋อครับ ไอโอ
นะคะคือ ไอโอ
ซี
ซี
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ภาคพื้นแปซิฟิกที่ว่านี่ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะก็ได้นั่นก็ได้รับมาจากภาคพื้นนี้เพื่อมาทำได้รับ
อ๋อครับ ครับ
license ให้มาทำ
แต่ว่าการที่ license ที่ได้รับมาในภาคพื้นแปซิฟิกในภาคพื้นเอเชียเนี่ยก็หมายถึงว่าเขาก็สามารถที่จะออกฟรีทีวีในบ้านเราได้แต่บางครั้งเนี่ยเราก็เห็นฟรีทีวีมันก็จอดำนี่ ถ้าอย่างนั้น
นี่ค่ะก็คือเขาได้ออกบังเอิญเนี่ยฟรีทีวีที่บางคนที่ใช้ที่บ้านเนี่ยมันเป็นกล่องทีวีที่ผ่านกล่อง
อ๋อ ครับ
ผ่านเคเบิลผ่าน satellite ผ่านการเป็นสมาชิก
ฮะ
นั่นแหละคือปัญหาที่เกิดขึ้นจอทำไมถึงยังดำ
อ่า ครับ
นะหลักการเนี่ยจอมันต้องไม่ดำแต่ทีนี้มันที่มันดำก็ต้องอันนี้คงต้องมาดูในแง่ของข้อเท็จจริงประกอบข้อกฎหมายแต่ละเรื่องนะคะ
อืม อืม ครับ อืม
ยกตัวอย่างเช่นกรณีที่เป็นกรณีอย่างเช่นเป็นที่เป็นของ True เขาจะไปผ่านกล่อง
ครับ
ผ่านกล่องเรามองว่าเป็นการ retransmit นะคะจากอนาล็อกมาเป็นดิจิตอล
อืม
นะคะ
อันนั้นถือว่า
จากอนาล็อกเป็นดิจิตอลแต่มีอีกระบบหนึ่งค่ะที่เรากำลังมองว่า
ครับ เดี๋ยวนะผ่านกล่องที่นี่เนี่ยถือถือเป็นการเข้าข่ายละเมิดไหมฮะ
ก็คืออันนี้ก็คือทำซ้ำไงฮะ
ทำซ้ำถือว่าเป็นการทำซ้ำ
เพราะฉะนั้นทำไมถึงทำไมถึง True ถึงได้ขอตรงไปยัง อี เอสพี
อ๋อ
เอ็น เพื่อจะออกช่องจากนั้นแทน
ครับ
นะคะ
ครับ
ทีนี้มาดูใหม่นะคะมีอีกระบบหนึ่งค่ะที่เราก็ดิฉันเองก็ไม่ใช่ไม่ใช่นักระบบเทคโนโลยีนะคะแต่เรานั่งคุยแล้วในส่วนตรงนี้อีกระบบหนึ่งคือระบบที่เป็น
อือฮึ
pass through
อือฮึ
pass through เนี่ยไม่ได้เป็นการที่เรียกว่าเอา
ทำซ้ำ
เอากำลังมองว่าตรงนี้เป็นทำซ้ำไหมเพราะจริงๆแล้วเอามาถึงนี่เพื่อมาจัดช่องให้ลงตามช่องตามเบอร์ที่แล้วแต่เคเบิลแต่ละอันจะทำอันนี้นะดิฉันมองว่าตรงนี้คงต้องมาตีความตรงนี้ว่า
อืม อ่าอ่า
ถึงขั้นทำซ้ำไหม
แล้วคนที่มามีหน้าที่ในการตีความนี้คือกรมทรัพย์สินทางปัญญาหรือว่ากสทชอ๋อ
ศาล
อ๋อครับ
คือจะต้องไปคงจะต้องดิฉันเชื่อคงต้องไปคุยกันถึงศาลในเรื่องนี้แต่ว่ายังไงแล้วแต่ถ้าเราทำถ้ากสทช.ทำในส่วนถึงนิยามตรงนี้ออกมาได้
อือฮึ อือฮึ
แล้วถือปฏิบัติทั่วกัน อย่างเงี้ยมันก็น่าจะเป็นไปได้แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องเรียนถ้าตรงนี้เองเนี่ยก็ต้องทำให้เป็นยอมรับในเป็นที่เป็นมาตรฐานสากลที่เขาใช้กัน
อืม ครับ
ไม่ใช่เป็นกฎเกณฑ์สำหรับบ้านเราบ้านเดียวแต่บ้านอื่นก็ใช้อีกอย่างหนึ่งไม่ได้
อืม อืม
ตรงนี้ต่างหากดิฉันมองว่าน่าจะเป็นการที่ถ้าเราเคลียร์ตรงนี้ได้
ครับ
น่าจะเป็นประโยชน์แก่ผู้บริโภคทั้งหลายได้ในวันข้างหน้า
อือฮึครับ ครับ
นะคะกลมๆมองอย่างนี้นะคะค่ะ
อืมครับอย่างวันนี้กรมทรัพย์สินทางปัญญาเองก็ได้มีการระดมความคิดเห็นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสาระสำคัญที่ได้จากการเสวนาครั้งนี้เนี่ยคือคืออะไรและนำไปสู่การแก้ปัญหาจอจอดำได้ไหมฮะ
ค่ะ คือวันนี้ค่ะเราจัดเป็นการเสวนานะคะว่าการถ่ายทอดกีฬาอย่างไร
อืม
ไม่เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์
อืม
ความมุ่งหมายเนี่ยคืออยากจะให้ทุกคนในสังคมได้ได้ทราบ
ครับ
ว่าตรงนี้มันมีลิขสิทธิ์อยู่นะ นะคะเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ไปขัดข้องกับในส่วนที่มันมีประกาศของกสทชออกมา
อ่ากสทชครับ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยต้องคำนึงถึงเรื่องลิขสิทธิ์ด้วยดิฉันไม่อยากจะเห็นว่าวันข้างหน้าเนี่ยมันมีปัญหาในทางคดีเกิดขึ้นมาเราต้องขึ้นโรงขึ้นศาลไม่อยากจะให้คนไทยเสียเสียหาย
ครับ อย่างประกาศ ของกสทชที่ออกมาเนี่ยมันมีความสุ่มเสี่ยงกับการละเมิดลิขสิทธิ์ใช่ไหมถ้าอย่างนั้นถ้าในส่วนนี้ทางกรมมองอย่างนั้น
ก็คือถ้าสิทธิไม่ได้เนี่ยถ้าไม่ได้รับสิทธิ์เนี่ยตามสัญญาไม่ได้สิทธิมาให้ไม่ได้รับ license มาให้ทำอะไรบ้างแล้วไปใช้เกิน
อืม
license อย่างเงี้ยมันก็ถือเป็นการละเมิดโดยภาษากฎหมาย
อืม
เขาเรียกอย่างนั้นงั้นเสวนาวันนี้เองเมื่อเมื่อตอนบ่ายที่ที่ที่ผ่านมาแล้วเนี่ยนะคะในส่วนนั้นเองเนี่ยเราก็ได้เชิญทั้งเรียกว่าเป็นนักวิชาการ
อืมครับ ครับ อืม
คือมีอาจารย์จากมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ที่สอนกฎหมายลิขสิทธิ์โดยเฉพาะ
ครับ อืม
นะคะได้เชิญทางได้ขอบคุณก็ได้เชิญทางกสทชมาด้วย
อืมครับ
นะคะก็ที่ตอบตอบรับแล้วก็มาก็คือท่านดรนาที
ครับ อืม
นะคะแล้วก็ได้เชิญได้เชิญในส่วนที่เป็นภาคของที่เกี่ยวกับ
ครับ
ทีวีวงการโทรทัศน์มานะคะช่องห้าก็ส่งส่งผู้เชี่ยวชาญมานะคะ
ทีวีครับ อืม ครับ ครับ เพื่อจะให้เกิดความเข้าใจว่าสุ่มเสี่ยงกับการละเมิดลิขสิทธิ์เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ก็ให้ให้เห็นว่าตรงนี้มันควรจะเป็นไงเราเราเราจะชี้ให้เห็นตรงนี้แล้วดิฉันก็ขึ้นด้วย
อืม ครับ ครับ
นะคะซึ่งในส่วนตรงนี้เราต้องการอยากจะให้สังคมได้เห็นว่าในส่วนที่มันจะละเมิดลิขสิทธิ์โอกาสที่มีมันจะเป็นยังไง
อืม
นะคะ
ครับ
แล้วก็เมื่อเป็นข้อเสนอโยนลงไปแล้วเนี่ยวันหน้าต่อไปเนี่ยราชการเราต้องปรับระบบกันยังไงเพื่อให้เพื่อให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยประชาชนหรือผู้บริโภคสามารถเข้าถึงได้
อืม ครับครับ
นะคะเหมือนอย่างที่ฉันพูดเมื่อสักครู่ว่าอ่าที่ที่พูดถึงเรื่องของ
ยังยัง ครับ
pass through
อืม
ยังไม่มีการตีความเราเราคุยกันเองว่าเอ๊ะ
ใช่
pass through นี่มันจะถือเป็น
การทำซ้ำหรือเปล่า
ทำซ้ำไหม
อ่า
ใช่ไหมแต่ถ้า retransmit นี่ใช่แน่นอนอย่างนี้ค่ะ
อืม ครับครับยังยังเอ่อท่านเองก็ดูเหมือนว่าทางกรมทรัพย์สินทางปัญญาเองก็ดูจะไม่เห็นด้วยกับไอ้ must carry ของทางกสทชนะฮะแล้วก็บอกว่านี่คืออาจจะเป็นปัญหาแล้วก็จะทำให้สังคมมีความสับสนเรื่องของลิขสิทธิ์อันนี้ก็จะเป็นเป็นปัญหาเหมือนกัน
คือคือในส่วนของกรมไม่ได้ไม่เห็นด้วยกับตัว mass carry
ครับ
นะคะ mass carry ประเทศไหนก็มีทั้งนั้น
อ่าใช่ฮะ
นะคะเพียงแต่ขอให้เป็นระบบ mass carry ที่มันเป็น international หน่อยเท่านั้นเอง
อืม
นะคะนั่นประการที่หนึ่งประการที่สองก็คือทางกรมเนี่ยเพียงแต่เป็นห่วงค่ะเป็นความกังวลของกรมว่าในส่วนนี้เองเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาการละเมิดลิขสิทธิ์ขึ้นมาได้ถ้าทำเกินจากสัญญาที่กำหนดเอาไว้
อืม ครับ
ทีนี้เราจะต้องแก้ในรอบในอนาคตควรจะต้องแก้ยังไง
อืม
ยกตัวอย่างเช่นในอนาคตอาจจะต้อง อย่างเช่นจะมีบอลครั้งต่อไปเนี่ย
ใช่ฮะ
คนไทยก็อยากดูกันทั้งนั้น
สองพันสิบสี่ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมคะคนไทยอยากดูทั้งนั้นแต่ตอนนี้ทราบแล้วมีบริษัทหนึ่งได้มาแล้ว
ฮะ อ่า
ได้สิทธิ์มาแล้ว
จะมีปัญหาจอดำอีกหรือเปล่า
ไม่มีเขาขายกล่องอย่างเดียวฉันคุยแล้วไม่มีบนฟรีทีวี
อ๋อ อ๋อโอเค
ขอบเขตของคนดูก็จะลดลง
ครับ
นึกภาพออกใช่ไหมฮะ
อ่าครับใช่
ทีนี้ฉันก็เห็นใจผู้บริโภคไงผู้บริโภคจะไม่ได้ดู
อืม อืม
เยอะมาก
ครับ
นะซึ่งในส่วนตรงนี้ตอนนี้คนไทยกำลังบอกเรียกว่าบอลลีกทั้งหลายเนี่ยกำลังเป็นที่สนใจ
ครับ อืม แล้วบริษัทเคเบิลทั้งหลายอ่า
เราส่งเสริม ให้ได้ดูใช่ไหมตรงนี้ค่ะฉันก็ ตรงนี้ยังเหลือเวลาอีกสองปี
ครับ
เริ่มไปคุยกันไหม
อือฮึ
อาจจะดูช่องไหนที่เอาเอามาทางออกเอามาหาได้มั่งไหม
ทางออกจะเป็นอย่างไรถ้าอย่างนั้นก็คือ คือว่าสุดท้ายอย่างที่ท่านว่าใช่ไหมฮะก็คือรวมกันบริษัทกล่องบริษัทจานทั้งหลายเคเบิลทั้งหลาย
ค่ะ ค่ะก็กสทชเป็นเป็นเป็นหัวห
กสชอ่า เป็นัหัวเรือหอกเป็นหัวหอกในการที่จะ
วหอกก็ได้อื ม ค่ะหรือว่าควรจะต้องควรจะต้องอาจเรื่องอาจจะต้องมาคุยในรายละเอียดเพราะตรงนี้เราจะเขียนปรับระเบียบปรับประกาศตรงนี้ดีไหม
ซื้อลิขสิทธิ์ อืม อืม
ให้มันจะใช้ในในข้อที่จริงจริงๆในประเทศอื่นๆที่เขาใช้กัน
ครับครับ
ยกตัวอย่างเช่น ถ้าจะต้องเพิ่มค่าใช้จ่าย
อืม
ในการขออนุญาตสิทธิ์ให้กับจุดไหน
ครับ
นะคะจุดนั้นเนี่ยจะไปเอื้อให้ได้ยังไงยกตัวอย่างเช่นบอกว่าฟรีทีวีคุณต้องเป็นคนซื้อมานะ
อืม
นะคะอย่างเงี้ย แล้วคุณในการซื้อเนี่ยคุณต้องบอกว่าคุณจะต้องสามารถที่จะให้อืมเรียกว่า
อืม
ไม่จะไม่จะไม่มีระบบล็อกเพื่อให้ไปยังกระจายไปยังที่อื่นได้
อ่า อ่าครับ
ในส่วนตรงนี้ค่ะก็ภาระก็จะตกหนักกับฟรีทีวี
ครับ
ในค่าใช้จ่ายในการอนุญาตสิทธิ์ใช่เพราะเพราะช่องเดิมคืออาจจะไปแค่เท่านี้ครัวเรือน
อ่า ครับ อ่า
ตอนนี้มันจะไปในสูงที่ mass carry ก็คือไปที่ไปไม่ถึง
ไปทั้งหมดอ่าครับ
ใช่ไหมคะโดยที่ใช้เคเบิลไป carry ต่อเข้าไปเพื่อให้ถึงจุดต่างๆในตำบลหมู่บ้านอะไรแล้วแต่
อืม อืม
งั้นตรงนี้แหละค่ะคงต้องมาคุยกันว่าเออถ้าเป็นภาระตรงนี้เนี่ยไปตกกับทางเอ่อทางฟรีทีวีเนี่ย
ครับ
นะคะแล้วฟรีทีวีก็ต้องมีรายได้เลยตรงนี้
อืม
เขาจะต้องเขาจะต้องควรรัฐจะต้องเข้ามาช่วยยังไงได้บ้าง
อืม ครับครับ
หรือว่าใครที่จะมาใช้สิทธิ์ตรงนี้จะขอว่าให้เสริมให้เขามาหน่อยได้ไหมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ
อืม ครับครับอืมครับ
ดิฉันบอกว่าวันหน้าทุกอย่างมีทางออกเพื่อผู้บริโภค
อ่า ก็คุยกันซะตั้งแต่วันนี้
นะคะก็คุยตั้งแต่วันนี้แต่เพียงแต่ครั้งนี้บอลโอ้ไม่ใช่บอลกีฬาโอลิมปิกเนี่ยอาจจะยังเกิดปัญหาบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองค่ะ
<laughs> ครับ อ่าโอลิมปิก อืมอืมครับแต่เชื่อว่าอนาคตก็น่าจะน่าจะแก้ปัญหานี้ได้
ดิฉันเชื่อว่าทำได้ค่ะถ้าหากว่าไปใช้เริ่มจากฟรีทีวี
นะครับ ครับ วิธีการนี้ครับครับ
ใช้วิธีนี้ค่ะ
ครับเวลาหมดแล้วเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าคุยกันถึงเรื่องของลิขสิทธิ์กับสิทธิของผู้บริโภคอีกทีซึ่งน่าสนใจยังคงมีความเข้าใจที่ยังขัดแย้งกันอยู่
ได้ค่ะดิฉันดิฉันเข้าใจว่ากฎหมายลิขสิทธิ์อาจจะเป็นสิทธิของเอกชนแต่กฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคมันหมายเรียกว่ากสทชเนี่ยมันหมายถึงผู้บริโภคที่เป็นลักษณะของมหาชน
อ่า ประชาชนผู้บริโภค อ่าก็เลยดูเหมือนว่าทำงานแย้งๆกันอยู่เนาะ
ก็ไม่ได้แย้งหรอกค่ะทำงานไปด้วยกันค่ะแต่ว่ามีอะไรก็ติงกันเท่านั้นเองเพราะไม่อยากให้เกิดปัญหาถูกฟ้องร้องในวันข้างหน้าเท่านั้นเองค่ะ
อ่า ไปด้วยกัน ครับครับ อ่าใช่ครับใช่ครับวันนี้ขอบพระคุณท่านมากที่ร่วมรายการนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
และนี่คือทั้งหมดของรายการ Hot Topic ครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมท่านอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญาผมจอมเพชรประดับและทีมงานวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ปวดหัวเลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า